สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องหมวดฟื้นเดอร์วันนี้ก็มานะครับถ่ายคลิปนะครับการลำไหว้นะครับไหว้ขอพรถวายปู่นะครับปาริจิตนาคราชนะครับ ทีมงานนี้ก็จะเป็นนางรำจาก ห้วยน้ำเที่ยงนะครับหมู่เจ็ดนะครับ ตำบลกุลคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับนางรำจำนวนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะครับแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่นะครับสิบสี่นางรำนะครับ นะครับจำนวนสิบสี่นางรำนะครับ นะครับโดยการนำนะครับ ของใครน้อนะครับของอคุณปุ้ยนะครับปุ้ยปุ้ย ปุ้ยห้วยน้ำเที่ยงหมู่เจ็ดนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง นะครับกล่าวคำถวายขอพรนะครับ ขอโชคขอลาภขอบารมีนะครับจากองค์ปู่นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการ ลำนะครับลำถวายนะครับ อันนี้สำหรับชุดนี้นะครับสำหรับมวยผมก็จะเป็นสีขาว ปักด้วยปิ่นสีทองคำนะครับ สำหรับเสื้อก็จะเป็นเสื้อสีชมพูแขบสีเขียวอ่อน นะครับแล้วก็ นะครับสำหรับ นะครับ สำหรับสาย เข็มขัดก็จะเป็น เข็มขัดเงินนะครับเข็มขัดทองนะครับ ส่วนผ้าถุงก็จะเป็นสี สีก็สีชมพูนั่นแหละนะครับหลากหลายสี อืม นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจัดตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งใครสวยใครไม่สวย <laughs> นะครับตอนนี้ก็กำลังจัดตำแหน่ง ลำนะครับ ต่อไปก็จะได้เขียนหมายเลขหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับเป็นวงกลมนะครับจะได้ยืนง่ายนะครับการลำ ไหว้ นะครับจะได้ยืนง่าย แล้วจะเขียนหมายเลขวงกลมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจนถึง ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ด
นับคนอยู่เหรอ
อ่านะครับ
นับคนเหรอ
สิบสี่ อืมหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม โอ้ขาดอยู่หนึ่งโอ้สิบสี่นู่นอยู่นู่นอยู่ตู้นู่น อืม อืม นางรำมีแต่คนหนุ่มๆนะครับที่มารำ นะครับ มีแต่คนหนุ่มๆนะครับอ้อๆนะครับ <laughs>
เปิดพื้นไปแซวเขา
อืม <laughs> เดี๋ยวได้กำลังวันจัดหาเพลงนะครับ วันนี้ก็เป็นสีสวยนะครับสีชมพูนะครับ สีแห่งความรักนะครับหวานๆนะครับสีนี้ นะครับ ก็จะนำโดยนะครับหัวหน้าทีมก็จะคงจะเป็นคุณปุ้ยนะครับ ปุ้ยห้วยน้ำเที่ยงคอยเชียเอารถแล้วแม่นบอก อยู่บนนั้นเอาเดี๋ยวนี้
อืม อ๋อมาหามัวก่อน
บัวเอาก็นั่งต่อ
รออีกครึ่งชั่วโมงนะคะตากแดดต่อไป
อันนี้กำลัง กำลังฝึกความอดทนนะครับตอนนี้ ใครจะทนแดด
อืมใครจะทนแดด
ใครทนไม่ได้ก็สงสัยเดี๋ยวเอาร่มมาให้ ใครร้อนยกมือเอาร่มมาให้ใครร้อน
เอามาแล้วได้แล้วได้แล้วเอาแล้ว เอาแล้ววันนี้ ต้องแดงแล้ววันนี้
สิบสี่ สิบสี่เจ็ดคู่ นะครับอายุบวกกันก็ประมาณเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยปี <laughs> อ่านะครับอ่านี่
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโล ตา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา
อืม
กราบไหว้ ขอพร
อ่านะครับลำดีถูกจังหวะมีรางวัลนะครับ อืม อันนี้ก็เป็นนางรำนะครับมาจากบ้าน ห้วยน้ำเที่ยงนะครับหมู่เจ็ด ตำบลกุดเรือคำอำเภอ วานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ
นี้นะคะก็แม่แม่ทีมนางรำนะคะบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะก็ได้มารำขอพร
อ่า
องค์ปู่ในวัน
ห่างจากสกลนครประมาณร้อยสิบโลนะครับ
สวยงามนะคะรำพร้อมเพรียงกันมากนะคะ
สำหรับ การแต่งตัวนะครับสำหรับ มวยผมนะครับมวยผม ก็จะเป็นสีขาวนะครับ ปักด้วย ปิ่นนะครับปิ่นสีเงินและก็สีทอง เสื้อนี้ก็จะเป็นสีชมพูตะเข็บ สี
โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่
ตะเข็บสีอะไรเนาะนะครับ
สู้เอาไว้ นั่นบน
ตะเข็บสีเขียวนะครับตะเข็บสีเขียว
ทานเอ้ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกไปสมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ
วันนี้ก็จะเป็นวัน ขึ้นสิบห้าค่ำนะ
ให้ญาติธรรม
ขึ้นสิบห้าค่ำ
มันสร้างความดีเอาไว้
เดือนหนึ่ง
ผลบุญ
ปีขานนะครับปีขาน ลำไปเลยครับลำไปเลยเดี๋ยวเพลงมา มันเป็นระบบ YouTube
จากข้อมูลในวิกิพีเดีย
ตัด
มหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นสถาบันอุดมศึกษาในสังกัดของรัฐ ตั้งอยู่ที่อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ก่อตั้งเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยมีรากฐานจากโรงเรียนฝึกหัดครูประถมกสิกรรมประจำภาคเหนือ
อ้าวความรู้นะนี่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ย
จนได้รับการเปลี่ยนสถานะเป็นมหาวิทยาลัยแม่โจ้เมื่อวันที่
อืม
สิบเอ็ด
พ่อเดี๋ยวหนูไปลง
อืม
พฤศจิกายนพ.ศ.
คลิปก่อน
อืม
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
หมดท่าละ เอาพ่อนี่เหล็กที่ไหนนี่เหล็กที่ไหน
เหล็กติดก้นมา
เดี๋ยวไปรอตรงนู้น
ถือว่าซ้อมนะคะ อันนี้ถือว่าซ้อม
ถือว่ารอบซ้อมก่อนนะครับรอบนี้รอบน้ำจิ้มนะครับ
อ่าทีนี้เอาจริง ๆ นะครับตอนนี้
ถือว่าซ้อม
เมื่อกี้
แม่โจ้ผ่านไปแล้วนะ
เอ่อเมื่อกี้นี้ซ้อมเพื่อความพร้อมเพรียงนะครับ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้ม